สวัสดีค่ะ พักนี้ก็สิเห็นป้าจ๋าวนเวียนวนเวียนอยู่แต่กับไก่กาเด้อ ต่อไปอาจจะเป็นอาชีพใหม่ของป้าจ๋าเด้อค่ะ มาซอยลุ้นนำป้าจ๋าแหน่เด้อ พี่น้องป้องปาย มาซอยลุ้นซอยลุ้นป้าจ๋าแหน่เด้อค่ะเด้อ มาช่วยลุ้นหน่อยนะคะ มาช่วยลุ้นหน่อยเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ บ้านเนาะค่ะ ป้าจ๋าสิเฮ็ดวนเวียนอยู่แต่อันนี้ล่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ อนุบาล อันนี้ได้จักมื้อและ 3 มื้อเนาะ 3 วันนะคะ อันนี้ได้ 3 วันแล้ว หลังจากที่ป้าจ๋าลงคลิปนั้นไปเนาะ ป้าจ๋าขอโทษขออภัยเพื่อนๆ หลายๆ เด้อค่ะ ถ้าเป็นคลิปเก่าคลิปอันนั้นก็ได้นี่ อันนี้บ่เป็นคลิปเก่าดอกค่ะ แต่ว่าอาจจะดูแบบไก่ซ้ำๆ แบบนี้นะ คือบ่เอาคลิปอื่นมาแน่ ป้าจ๋ายายจ๋า แบบนี้หั้นนะค่ะ ป้าจ๋าอาจจะวนเวียนมีแค่คลิปไก่ หรือว่าต่อไปป้าจ๋าอาจจะไม่ได้เดินทางบ่อยๆ แบบนี้เนาะค่ะเนาะ มาซอยส่งกำลังแรงใจให้ป้าจ๋าแหน่เด้อ พี่ๆ เพื่อนๆ การทำการทำงาน ถ้าบ่มีหยังหนุนนำป้าจ๋าก็แย่ ป้าจ๋าก็ลำบาก แต่ว่าป้าจ๋าก็ยังมีเฒ่าแก่เพิ่นแบบว่า ป้าจ๋าบ่ได้ไปทางพุ้นแล้วเพิ่นก็พาไปทางพี้แบบนี้หั้นนะ เพิ่นก็ซอยป้าจ๋าว่าถ้าสมมุติว่าป้าจ๋าไม่ได้ไปไหนแบบนี้เนาะ ป้าจ๋าไม่ได้ไปไหน ก็จะเห็นป้าจ๋าอยู่กับเด็กๆ แบบนี้หั้นนะ นี่ มื้อนี้ป้าจ๋าก็สิไปรับจ๊อบ นี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ป้าจ๋าค่ะ ก็จะเห็นแต่คลิปไก่แบบนี้ค่ะนะ เพื่อนๆ อาจสิ นี่ไก่ ถ้าอากาศเย็นหรือว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝน เพิ่นก็สิเปิดไว้ตลอดแบบนี้ กิ๊บกิ๊บกิ๊บ นี่ ป้าจ๋ากะ เพื่อนๆ อาจสิเบื่อเนาะค่ะ ว่า เออ ป้าจ๋าคือมาให้เบิ่งซ้ำๆ แท้แบบนี้หั้นนะ ป้าจ๋าขอโทษขออภัยนะคะ สำหรับพี่ๆ เพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะ ป้าจ๋ากะไปช้าเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อ พี่ๆ เพื่อนๆ เอ้ย ทุกข์ยากไร้เพราะกินมันหมกนี่แหละ ถ้าบ่กินหมกมันปากก็สิบ่แหล่บ่ก่ำ กิ๊ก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  นี่เพิ่นก็ซุบลุบเบิ่ง กิ๊ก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  กิ๊ก กิ๊กกิ๊กกิ๊ก ป้าจ๋าก็เลยอาจจะมีคลิปวนเวียนวนเวียนแบบนี้หั้นนะค่ะ เพื่อนๆ เออ ป้าจ๋า หลังจากที่เพิ่นเอามาจากโรงฟักเนาะค่ะ ทางนี้ก็จะเอามาอนุบาลเนาะค่ะ ช่วงที่ป้าจ๋าอนุบาลก็มื้อนี้ก็เข้าวันที่ 3 โอ้ วันที่ 4 ป้าจ๋าขออภัยนะคะ ป้าจ๋าขออภัยด้วยค่ะ เป็นวันที่ 4 แล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ป้าจ๋านับวันที่เอากล่องมาลงที่อยู่ในเล้าไก่เด้อค่ะ บ่แม่นนับวันจากที่เบาะแล้วเนาะค่ะ ปกติแล้วไก่ไข่สาวพร้อมไข่เนี่ยก็อายุการเจริญเติบโตก็น่าจะเป็น 45 วันเนาะค่ะ ถ้าไผเบิ่งอันที่ป้าจ๋าลงคลิปนะคะ เดี๋ยวก็จะมีช่วงจังหวะที่ให้วัคซีนเนาะค่ะ ให้วัคซีน จะเป็นช่วงจังหวะที่ให้วัคซีนเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็สิเบิ่งการพัฒนาการเจริญเติบโต ว่าเพิ่นประสบเจอปัญหาหยังบ่แบบนี้หั้นนะ โตประมาณนี้ค่ะ เพิ่นสิเป็นหยังบ่ เพิ่นตอด อันนี้เป็นแล้วเด้นี่ เพิ่นฮู้จักแท้เด้อ โอ้ เพิ่นมักแสง ป้าจ๋าอาจจะมาให้เบิ่งซ้ำๆ เนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้นะคะ ป้าจ๋าขอบคุณพี่ๆ ทุกๆ บ้านเนาะค่ะ ขอบคุณมากมายสำหรับกำลังใจ ป้าจ๋าอาจสิเว้าค่อยก็ได้ บางเทื่อป้าจ๋าปิดอันนี้เด้ ป้าจ๋าปิดเสียงได้บางเทื่อ ป้าจ๋าขอบคุณมากมายนะคะ ส่งกำลังใจมาให้ป้าจ๋าหลายๆ เนี่ยเด้อ ตอนนี้ป้าจ๋าขาดแคลนกำลังใจคัก บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใด บ่ฮู้ว่าแนวใดไปแนวใด ชีวิตค่ะ หน่อยปะลูกก็สิเปิดแล้วได้นี่ ลูกก็กำลังจะเปิดเรียนแล้วหั้นนะค่ะ ป้าจ๋าก็เลยต้องการกำลังใจอย่างมากมาย ต้องการทั้งกำลังใจ ต้องการทั้งงานหั้นนะค่ะ เพราะว่าหยัง ช่วงนี้มันช่วงโควิดเนาะ มันไผก็เจอปัญหาแบบนี้แหละ มันเลือกบ่ได้เนาะค่ะ อันนี้เว้าตามตรงเด้อ ป้าจ๋าเว้าตามตรงว่ามันเลือกไม่ได้ แต่เฮาก็เลือกที่จะเป็นได้ แต่เฮาก็เลือกที่อยากให้มันดีที่สุด แต่บางเทื่อเฮาก็เลือกบ่ได้เด้อค่ะ อันนี้ค่ะ เป็นเรื่องจริงที่ทุกๆ คนก็ฮู้จักเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ กำลังใจที่มาให้ป้าจ๋า ขอบคุณมากมาย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าจ๋าก็ขอให้ แม้กระทั่งโควิดก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี แม้กระทั่งตัวป้าจ๋าขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเช่นกันนะคะ ขอบคุณค่ะ